คิดอะไรทำลงไปกล้าคิดกล้าทำเอาเลย มีฝันทั้งที เอาเลยทำมันให้ได้ ตายครั้งเดียว เกิดครั้งเดียว ลองดูลองทำอย่ากลัวจะร้ายหรือดี ขอเพียงแค่วันนี้เรากล้าจะทำ ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ ฝันยังคงแสนไกล ถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัว คงไม่มีวันได้ดังใจ ฟ้าคงไม่กว้างเกิน ฝันคงไม่ยากไปแค่คอยหัวใจได้มีความกล้า ติดปีกแล้วมองบนฟ้า บินไป คิดว่าใช่ มันต้องเชื่อ มั่นคง มั่นใจ ลุกขึ้น เดินไปข้างหน้า ลุกขึ้น ทำมันให้ได้ มีความกล้าอยู่ในใจ เหมือนได้มีปีก บินไปจะสูงเท่าไหร่ มันก็คงไม่ยากถ้าเราจะไป ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ ฝันยังคงแสนไกล ถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัว คงไม่มีวันได้ดังใจ ฟ้าคงไม่กว้างเกิน ฝันคงไม่ยากไปแค่คอยหัวใจได้มีความกล้า ติดปีกแล้วมองบนฟ้า บินไป ฝันอยู่ไหน ตามไป สูงแค่ไหน บินไป ฝันอยู่ไหน ตามไป สูงแค่ไหน บินไป อีกไกลเท่าไหร่ จะไม่ท้อใจ ไม่ท้อใจ ยากเย็นเท่าไร จะไม่ถอยไป ไม่ถอยไป ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัว คงไม่มีวันได้ดังใจ ฟ้าคงไม่กว้างเกิน ฝันคงไม่ยากไปแค่คอยหัวใจได้มีความกล้า ติดปีกแล้วบินไปหา ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัว คงไม่มีวันได้ดังใจฟ้าคงไม่กว้างเกิน ฝันคงไม่ยากไปแค่ขอให้ใจได้มีความกล้า ติดปีกแล้วบินไปหา บินไป ฝันอยู่ไหน ตามไป สูงแค่ไหน บินไป ฝันอยู่ไหน ตามไป สูงแค่ไหน บินไป ฝันอยู่ไหน ตามไป สูงแค่ไหน บินไป